อ่าสวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงของการตอบคำถามนะครับ ก็เริ่มที่น้องเวสป้าคอมนะครับ ต่อไปขออีกาดำได้ไหมครับ โอ้ยน้องไปอยู่ไหนมา อีกาดำเขาโพสต์ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ โพสต์ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเอ่อ <coughs> ต่อมาก็น้องอันนี้ชื่ออะไรเอ่ย อ้าว ตอบกลับไม่ได้ ไม่ตอบแล้วกันนะครับ ตอบกลับไม่ได้ อันนี้ <coughs> ตอบว่าเป็นมันคือคิปเปอร์ อ่าครับ ขอบคุณครับ น้องธนวัฒน์พุ่มงามนะครับ ก็บอกว่าพี่วาดสวยมากนะครับ อยากให้วาดมาสค์ไรเดอร์เดนโอให้ดูนะครับ เอ่อ ไม่รู้จักเนาะ ไว้เดี๋ยวหาข้อมูลก่อนนะครับ ตึง มีคอร์สออนไลน์ภาษาอังกฤษโฆษณาขึ้นมา อ่า ต่อไปนะครับ น้องณัฐพลนะครับ บอกว่า อ่า เป็นทีมอีกาดำหรือเปล่า ทีมอีกาอยู่อีกโพสต์หนึ่งนะครับ แต่ว่าทีมทุเรียนก็ไปถล่มทีมอีกาไปไว้ซะเยอะเลยนะครับ ก็ทีมอีกามาถล่มทีมทุเรียนบ้างก็ได้นะครับ น้องเสดิร์ดโด่งคนเดิมนะครับ บอกว่าสวย ขอบคุณครับ น้องอัมพรแชนแนลนะครับ บอกว่าเม้นสิบสอง น้องเดอะไมค์ครับ พี อี บอกว่าสวยครับ ขอบคุณครับ อยากได้หน้ากากมังกรนะครับ น้องเสงี่ยมจินดารัตน์ก็เดี๋ยวจัดให้นะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้จะเป็นจิงโจ้นะครับ หน้ากากจิงโจ้ หน้ากากทุเรียนแขน อ่า ที่แขนหนามไม่เยอะขนาดนั้น อ่า ใช่ครับ พอวาดเสร็จแล้วก็นึกได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ทุเรียนของเรานะครับ หนามเยอะครับ หรือมันจะเป็นขนุนดีเอ่ย ตึงโป๊ะ ไม่มี sound effect นะครับ ทำเอง น้องธีรชัยให้วาดหมานะครับ ต่อมา มิสเตอร์เกมเมอร์นะครับ อยากได้หน้ากากมังกรนะครับ ก็ อืม นะ <coughs> น้อง มิงก้าทีวี ถามว่าพี่ใช้กระดาษอะไรวาดนะครับ ก็กระดาษร้อยปอนด์นะครับ เป็นกระดาษที่ใช้วาดรูปเป็นปกตินะครับ น้องเลิฟเลิฟนะครับ เม้นเจ็ด น้องโซนซิกซีเอชนะครับ ต่อไปวาดหน้ากากมังกร ขอเป็นจิงโจ้ก่อนนะครับ พรุ่งนี้จิงโจ้แข่งนะ น้องสุชาวดีนะครับ เชียร์ทุเรียน แหม พี่เชียร์ อีกาดำนะจ๊ะ น้องแพทอีอีนะครับ หน้ากากทุเรียน น้อง คาลิสโต แดงจูรัส บอกว่าพี่วาดหน้ากากจิงโจ้ดิพี่ โอเคครับ พรุ่งนี้เจอกันนะครับ หน้ากากจิงโจ้ น้องภูริศิลป์นะครับ บอกว่าสวย ขอบคุณครับ ต่อไปนะครับ จะมี จะเป็นใครนะครับ น้องนิกกี้ เกม ซี เอช นะครับ เป็นช่องแคทเกมหรือเปล่า บอกว่า มาเป็นที่สามนะครับ สำหรับคลิประบายสีหน้ากากทุเรียนนะครับ อันนี้มี ทะเลาะกันนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ใครจะหนึ่งจะสองนะครับ รักทุกคนนะครับ น้องกีตาร์นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จะเอาทั้งทุกอันดับเลยเหรอครับ น้อง โอ้อ่านชื่อไม่ออก ให้วาดหน้ากากเอเกอิชานะครับ ก็ จะได้วาดไม่เอ่ย ยังไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าแชมป์สี่คนนี้มีวาดแน่นอนนะครับ น้องนาตยาบุญพันธ์นะครับ เป็นทีมทุเรียนนะครับ ต้องมาไฟท์กับทีมอีกานะครับ น้อง ยังไงนะครับ แล้วตกลงจะยังไง ให้วาดหน้ากากจิงโจ้นะครับ ก็ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ น้องก๊อต นะครับ วาย พี เป็นทีมอีกาดำเหมือนกันเลยนะครับ อ่า รักอีกา น้อง บัวพรนะครับ หัดวาดตามได้เลยนะครับ น้องก๊อตอีกอีกครั้งนะครับ บอกว่าน่าจะมีเพลงประกอบการพูด คือตอนมีเพลงก็จะมีคนบอกว่ารำคาญนะครับ ก็เลย เฮ้อเฮ้อ ไม่มีแล้วกันนะครับ มันทำลายสมาธิในการวาดนะครับ ต่อมาน้องเฟิร์สปสามทับสองนะครับ บอกว่าให้วาดหนุมานฮีโร่หุ่นยนต์ทหาร เอาอันไหนก็ได้ เดี๋ยวมีทหารแน่นอนนะครับ เดี๋ยวรอ หน่อยนะครับ ตามคิว น้องนิวเยียร์สองห้าสี่แปดนะครับ ทุเรียน ใช่ วาดทุเรียนนะครับ คลิปนี้ น้องวนิชาอ่อนน้อยถามว่าลงสีวันไหน ตอนนี้คลิปลงสีอัพไปแล้วนะครับ ไปเปิดดูได้ วาดหน้ากากดำน้ำกับหน้ากากโดรน รอก่อนนะครับ น้องอะไรเนี่ย อ่านชื่อไม่ออกนะครับ วาดน่ารักจังเลยสวยมากๆขอบคุณครับ น้อง เย่ วาดบาคุแมน บาคุแมน วาด โอ้วาดยากนะ บาคุแมนน่ะ พี่ก็อ่านจนจบอยู่นะ บาคุแมน น้องพีพีเมียหรือเปล่า เย่อ่าเย่ด้วยครับ น้องชลดาหินอ่อน ให้วาดหน้ากากโพนี่นะครับ พรุ่งนี้ไม่ได้ พรุ่งนี้เป็นจิงโจ้นะครับ ไว้หลังๆเนาะ ขอจิงโจ้กับมังอ่าน้องเอมอนมาดันนะครับ ก็เดี๋ยววาดให้เนาะ น้องลีฟ โอ้ย อ่านชื่อยากอีกแล้ว ขอจิงโจ้กับมังกร พรุ่งนี้มีจิงโจ้นะครับ น้องมนสามหกหกนะครับ ก็วาดจิงโจ้ครับ อยากดู พรุ่งนี้มาดูนะครับ ถ้าพรุ่งนี้ไม่เห็นนี่โกรธนะครับ ล้อเล่น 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 มิสเตอร์แทม ทำไมไม่วาดหน้ากากจิงโจ้ ก็วันนี้วาดทุเรียนไงครับ เนาะ น่ารักมาก ขอบคุณครับ น้องธีรวัตรเป๊ปซี่ น้อง บี เค แซด Gamer นะครับ เม้นหนึ่งนะครับ โอ้โห มาคนแรกเลยเหรอ น้องอนุพงศ์นะครับ ให้วาดหุ่นยนต์นะครับ น้องนาจิก อะไรสักอย่าง วาดก็อดซิลล่า น้องภูเก็ตนะครับ อยากให้วาดนารูโตะ จริงๆมีนารูโตะแล้วนะครับ หลายรูปอยู่ แต่ว่าพอดีมันคอมเมนต์ไม่ได้เนาะ เมื่อกี้กด กดส่งคอมเมนต์แล้วมันคอมเมนต์ไม่ได้ เอาเป็นพูดเอาละกันนะครับ แล้วเดี๋ยวมาคอมเมนต์ให้อีกทีหนึ่ง อยากให้วาดพ่อครัวกับแม่ครัวอยู่ด้วยกันนะครับ โอ้โห งานได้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  เดี๋ยวก่อนนะครับ น้องอันนี้ก็เมื่อตอบคำถามเมื่อวานนะครับ หลายคนบอกว่าค้าง วันนี้ไม่รู้ค้างหรือเปล่านะครับ แต่ตอนเปิดเช็คดูก็ไม่ค้างนะครับ อาจจะเป็นช่วงที่คิดคำตอบแล้วก็พิมพ์ไปมันดูนิ่งๆเนาะ เลยรู้สึกว่ามันค้าง ก็ ครั้งนี้ดูอีกทีนะครับ โกดฟีกสวยมากแต่ผมชอบ เออ สวยแต่ชอบ อันนี้ก็งงๆนะครับ ก็ขอบคุณครับที่ชอบนะครับ ขอจิงโจ้นะครับ งงเด้ งงเด้ อ่า งงเด้ งงเด้ ก็พรุ่งนี้เจอกันนะจิงโจ้ น้องโมจินะครับ อย่าลืมมาดูนะจิงโจ้พรุ่งนี้ น้องนวพลติดตามทั้งสามรายการแล้วก็คือช่องวาดการ์ตูนของเรายังมีช่องดอยแอนิเมะนะครับ สำหรับสอนวาดรูปที่เป็นแอนิเมะยากๆนะครับ ย้ายไปอยู่ช่องนั้นแล้วนะครับ ช่องนี้จะเป็นวาดง่ายๆหน่อยนะครับ อีกช่องหนึ่งก็เป็น Speed Drawing Anime นะครับ ก็ Speed Draw Anime ก็จะเอาช่อง Draw Anime มาทำ Speed นะครับ ว้าว ว้าว น้องชาลีม ก็ ว้าวด้วยครับ น้องสุปานีนุ่นจีน พูดอะไร ก็ไม่รู้นะครับ น้อง อ่า เอมิลี่เกมเมอร์ บอกว่าแซลลี่คือลูกเจี๊ยบครับพี่ เหรอ ไม่ใช่เป็ดเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ น้อง เทียนลวิทย์ใช่ไหม อยากได้จิงโจ้นะครับ เอาอีกาไปก่อนนะครับ คลิปนี้ ให้แนะนำสีไม้สวยๆ ก็สีไม้ที่พี่ใช้ก็จะเป็น Master Art Renaissance นะครับ น้อง ที เค เจ็ด ที วี นะครับ ก็ Master Art Renaissance จะเป็นสีเกรด Artist นะครับ ที่ราคาจับต้องได้ แยกขายเป็นแท่งด้วยนะครับ สามารถซื้อสะสมได้ทีละแท่งทีละแท่งนะครับ ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ บาทต่อแท่ง ถ้าซื้อเยอะๆก็แพงหน่อยนะครับ ต่อมาก็น้อง A Fairy Tail นะครับ พี่วาดเวนดี้จากเรื่อง Fairy Tail ก็ รอก่อนนะครับ ตอนนี้ อยู่ในคิวของโปเกมอนอยู่นะครับ น้อง Speed ซี เอ็น นะครับ ติดตามตั้งแต่พี่ สามพัน กว่าๆ โอ้ ตอนนี้แสนสามหมื่นแล้ว ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมานะครับ น้อง พัชราภานะครับ ต่อไปอยากให้พี่วาดหน้ากากจิงโจ้ ชอบเป็นส่วนตัว ก็โอเคครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูนะครับ หน้ากากจิงโจ้ เดี๋ยวจะ วาดให้ น้องเจริญทรัพย์ขนุนนะครับ เอ่อ ไม่มีนะครับ หน้ากากขนุน อันนี้งงทำไมครับ น้อง ไซ ชินะ ก็มาตอบคำถามน้องน้องทุกคนนี่แหละครับ ต่อมาน้องพีรพัฒน์นะครับ อยากให้วาด ผมวาดโดเรมอนได้แล้วนะครับ ก็ยินดีนะครับที่น้องๆวาดได้นะครับ น้องมนเกมเมอร์ถาม Paper Craft ใช้กระดาษอะไร ก็เป็นกระดาษที่ กระดาษ เอ สี่ ธรรมดานะครับ ที่ความหนาประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ แกรัมขึ้นไปนะครับ แต่หนามากๆจะพับยากพอสมควรนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ แกรัมกำลังพอดีนะครับในการพับ ถ้าเป็น แปดสิบ แกรัมอย่างกระดาษ ดับเบิล เอ ก็ มันจะบางไปนะครับ อาจจะยับง่ายในเวลาที่เราพับนะครับ น้อง อุ๊ย อ่านว่าอะไรเนี่ย อ่านไม่ออก พี่คะสอนวาดหน้ากากทุเรียนหน่อยนะคะ ทีมทุเรียน วาดแล้วนะ ดูแล้วยังเอ่ย น้องคำแตงนะครับ ให้วาดหน้ากากมังกร สู้กับหน้ากากอีกาดำนะครับ ก็เอาอีกาดำไปก่อนเนาะวันนี้หน้ากากมังกร ตกรอบไปแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะวาดให้นะครับ น้องมิสเตอร์เจมเกมเมอร์ก็อยากให้วาดหน้ากากทุเรียนนะครับ วาดไปแล้วนะครับ น้องกฤษดาอยากให้วาดโคนันนะครับ ก็ มีอยู่นะ ลองค้นหาดูนะครับ search ว่าวาดการ์ตูนกันเถอะ แล้วก็เว้นวรรคโคนันนะครับ จะเจอหลายตัวเลย อีเวอร์ทัน อันนี้ไม่รู้นะครับ รู้สึกจะเป็น ช่วยสร้างน้อง เอ็น นิว หน่อย คืออะไร ให้วาดน้อง เอ็น นิว เหรอ หรืออะไรยังไงนะครับ น้องอัชราวัน คือ ไม่เข้าใจนะครับ น้อง เอ็น เอ็น มิ นะครับ อ่านถูกไหม ให้วาดขี้รัวนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยว มีเวลาจะวาดให้นะครับ หน้ากากระฆังนะครับ ตัวจริงหรือเปล่าเนี่ย แต่หน้ากากระฆังนี้แบบลวดลายเยอะนะครับ วาดยากพอสมควรเลย น้อง แฟตแซดเกมมิ่ง นะครับ ถามว่าใช้กระดาษกี่แกรมนะครับ กระดาษร้อยปอนด์นะครับ ร้อยปอนด์มันประมาณ สองร้อยสิบ แกรมนะครับ เอาง่ายๆครับ เรียกกระดาษร้อยปอนด์ง่ายกว่า น้องใหม่จีบีนะครับ วาดและระบายสีหน้ากากอีกาดำสวยมาก ขอบคุณครับ น้อง เกียรติศักดิ์นะครับ ท่านคิด อ่า ใช่ครับ วาดจอมโจรคิดนะครับ อ่า น้องๆแจ้งว่าคลิปมันค้างนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้ลองดูนะครับ ว่ามันค้างอีกไหม เพราะว่าเปิดดูแล้วมันก็ไม่ได้ค้างนะครับ เอาเป็นว่าอาจจะ เกิดที่ปัญหาของระบบหรืออะไรสักอย่างนะครับ ก็ คงจะตอบครบไปแล้วนะครับ สำหรับ การตอบคอมเมนต์ ในวันที่ สิบห้า นะครับ เดือนมีนาคมนะครับ ขออภัยที่ไม่สามารถพิมพ์ตอบได้ในเวลานี้นะครับ เพราะวันนี้ครับ กดไปปุ๊บมันก็เด้งกลับมาคืนนะครับ ก็ มาฟังเอานะครับ แล้วเดี๋ยว ถ้ายังไงว่างๆจะทยอยพิมพ์ตอบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ